ค่ะมาจากจังหวัด สุรินทร์ถึงแล้วนะคะเมื่อกี้เพิ่งจะถามเองว่า ถึงหรือยังแต่ชื่อบัญชีเขาที่ส่งมากับชื่อหน้าซองคนละชื่อกันป้านาเลยบอกว่าไม่มีนะคะนี่เลยนะคะเหรียญ เหรียญอ่า สิบบาทปีเนี่ยจริงๆแล้วเหรียญเขาป้านาบอกแล้วว่าส่งมาน้อยจะไม่คุ้มค่าส่งแต่ก็ส่งธรรมดาจะไม่แพงเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะคะทั้งหมดมีสี่เหรียญสี่เหรียญก็คือรับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาท ค่ะ เหรียญละแปดสิบบาทมาสี่เหรียญก็คือคุ้มอยู่เนาะค่าส่งค่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้ค่าส่งอยู่ เพราะเหรียญเหรียญละแปดสิบบาทแล้วมีออมสินมาอีกหนึ่งเหรียญก็ได้ไปอีกสามสิบบาท สามสิบสองก็เป็นสามสิบห้าบาท สามร้อยห้าสิบค่ะ นะคะน้อยๆนี้ก็ส่งได้ค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้องส่งมาเยอะๆแต่ต้องให้คุ้มค่าส่งนะคะดูดูคำนวณ เพราะป้านาถบอกชัดเจนว่าป้านาถรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะคำนวณให้ คุ้มกับค่าส่งส่งมาได้ค่ะ อันนี้ก็คือเหรียญสิบบาทแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้ขายไม่ได้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรมาแล้วก็ไม่ว่ากันรับโดยราคานี้แหละแปดสิบดูสิเยินขนาดนี้ป้านาถก็รับให้นะคะเพราะว่าตกลงกันแล้วว่าเหรียญละแปดสิบก็คือแปดสิบ จะมาถึงมาถึงแล้วจะมาบอกว่าเหรียญไม่สวยไม่รับไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนเนี่ยบอกก่อนเลยทะเลาะกันก่อนนะทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยเอ่อได้ไม่มีปัญหาทีหลังสิบบาทปีสี่หนึ่งสภาพนี้นะคะไม่ต้องส่งมานะคะ ขายไม่ได้ค่ะเขาเยินเขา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 บินมากอะค่ะ เขาชำรุดตีเป็นเหรียญชำรุดอยู่แล้วเหรียญนี้ป้านาก็ขายไม่ได้ป้านาก็เข้าเนื้อไปละนะคะป้านาจะต้องทำเฉลี่ยให้ได้สามเหรียญนี้ไม่ให้ขาดทุน ก็จะประมาณนั้นนะคะทุกคนจากคุณอะไรนะ เมื่อกี้ป้านาลืมค่ะคุณสมใจค่ะนะคะของคุณสมใจส่งมานะคะได้รับเรียบร้อย อย่างธนบัตรเนี่ยป้านาก็เขาส่งมาป้านาก็ตีราคาให้เรียบร้อยเหรียญ ก็เช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะซื้อขายกับป้านานะคะจะสะดวกตรงนี้ค่ะป้านาจะบอกราคาไปเลยว่าอันไหนราคาเท่าไหร่รับเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพื่อที่จะตัดสินใจง่ายต่อการขาย คุณเห็นราคาแล้วคุณอาจจะขายหรือไม่ขายก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะบางทีอย่างป้านาบอกว่าเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์นะคะเจ้าของที่มีสินค้ามีเหรียญเขาก็เห็นว่าโหยถูกจังเลยไม่ขายหรอกเห็นไหมคะก็ง่ายต่อการตัดสินใจก็คือไม่ต้องขายก็เก็บไว้นะคะก็โอเคง่ายไม่ต้องว่าส่งมาดูนะแล้วเดี๋ยวจะตีราคาให้แบบนั้นไม่ดีแน่ค่ะป้านาไม่ทำไม่ชอบแบบนั้นนะคะชอบแบบตรงไปตรงมาชัดเจนแล้วก็รับก็รับไม่รับก็ไม่รับราคาเท่าไหร่ก็ซื้อเลยแล้วขณะที่ป้านาบอกว่าป้านารับในราคานี้แต่ส่งมาเหรียญนี้แต่เยินมากอะไรประมาณเนี้ย ถ้ามาทั้งหมดเลยก็ไม่ไหวเนาะแต่ถ้ามีน้อยๆปนมาก็ไม่ว่ากัน เพื่อที่จะสะดวกง่ายในการตัดสินใจซื้อขายกันทำงานต่อไปไม่ต้องมาย้ำอยู่กับที่นะคะ เดินหน้าต่อค่ะ อย่างเช่นเหรียญนะคะอ่าเหรียญพูดแล้วบอกเลยเหรียญบาทหงปีสองห้าสองศูนย์รับซื้อบาทห้าสิบสตางค์เหรียญบาทวัดปีสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยถ้าท่านพอใจขายก็ส่งมาถ้าไม่พอใจเห็นว่าถูกไปเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องขายได้ดีเลยนะคะป้าชอบชอบให้เก็บไม่ชอบให้ขายนะคะจะได้จะได้เอ่อกระจายกันเก็บ เก็บทุกคนถ้ามากระจุกอยู่ที่ป้านาคนเดียวถ้าป้านาขายไม่ออกป้านาคืนกรม อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมคืนกรมกรมเขาเอาไปหลอมค่ะทุกคนทุกคนก็ไม่อยากให้มีการหลอมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งขายนะคะทุกคนเข้าใจเนาะทุกเหรียญที่ที่คืนกรมนะคะเหรียญทุกเหรียญที่ส่งคืนกรมกรมเขาจะ เขาจะตีไปตีไปไปหลอม เพราะฉะนั้นนะคะป้านาจึงอ๋ออันนี้เลขที่บัญชีขอ แยกไว้ก่อนนะคะ ขอแยกขอเก็บเลขที่บัญชีไว้ก่อนเหรียญทุกเหรียญนะคะที่เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไม่สวยนะคะพูดพูดถึงเวลาถ้าเราขายต่อก็ขายไม่ได้อยู่แล้วแต่เหรียญไหนล่ะเหรียญนี้สวยแล้วก็อาจจะขายได้แพงนิดนึงเนี่ยถัวเฉลี่ยกันแบบเนี้ยค่ะมีสวยมีไม่สวยมีบินอย่างเงี้ยอันนี้รับได้เป็นปกติเลยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามากไม่ไม่ซีเรียสไม่มีปัญหาไม่ต้องไม่ใช่ว่าฉันจะต้องเลือกเอาแต่สวยๆไม่สวยฉันไม่เอาอะไรไม่ใช่นะคะคือมันก็ต้องมีแบบ ได้บ้างเสียบ้างนะคะแต่จะเสียอย่างเดียวก็ไม่ได้ได้อย่างเดียวก็ไม่ดีค่ะก็ต้องมีแบบมีเสียมีได้อ่าอย่างเหรียญยูโรนะคะเนี่ยค่ะสองยูโรรับซื้อเหรียญละสี่บาทไอ้ขออภัยค่ะเพี้ยน เหรียญสองยูโรนะคะรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทสองยูโรน่ะจะมีเยอะนะคะบ้านเราเพราะว่าอะไรมาเขาปนกับเหรียญสิบบาทค่ะลักษณะเขาคล้ายกับเหรียญสิบบาทแล้วเขาก็ไปใส่ตู้หยอดน้ำหยอดน้ำทุกทุกเครื่องดื่มทุกอย่างอะค่ะเขาจะมีเหรียญสองยูโรติดอยู่ตลอดเลยเพราะว่า ขนาดของเขาเหมือนเหรียญสิบหยอด หยอดเท่ากับเหรียญสิบหยอดไปแล้วเขารับค่ะเครื่องเขาอ่านเท่ากับสิบบาท เนี่ยค่ะ เหรียญสองยูโรนะคะลองดูสังเกตดูนะคะบ้านใครที่ทำตู้เครื่องซักผ้าเครื่อง เกี่ยวกับหยอดเหรียญนะคะนะคะจะมีสองยูโรติดตลอดเลยบางคนถ้าไม่รู้จะอาจจะไม่คิดว่าเป็นเหรียญมีราคามีราคานะคะมีราคาค่ะไปน่ารับซื้อเหรียญละ สี่สิบบาทค่ะสองยูโรนะคะส่งมาขายไปน่าได้เลย